มื้อนี้ได้มีโอกาสมา ย่างตลาดปลาครับ มา มาเบิ่งว่ามีอิหยังกินแหน่มื้อนี้ครับ สิได้หยังมื้อกินแหน่น้อมื้อนี้ อันนี้อะไร หอยโข่งติ
จักบาทนะคะโลจักบาท เอาไหม
นี่นี่ มีปู
เอาหอยไหม
ตั๊กแตนทอดก็มีครับพี่น้อง อันนี้ดองอีปูครับ ผัก ข่าก็มี โอ้ ของหลายอีหลีครับ จักสิซื้ออิหยังดี เดี๋ยวย่างไปเบิ่งกันเรื่อยเรื่อยครับว่ามีหยังแหน่
บ่เหลวบ่ได้ฟังให้มันเนี่ยค่ะมาขายเองเลยนี่ บ่ทันได้อยู่ บ่ทันได้ บ่ แต่มันมาก็สิขอมันก่อนก็สิให้มันก็สิเอาแต่มันสิเอาก็สิให้มันอยู่
โอ้ ตั๊กแตนครับ ไผมักตั๊กแตนนี่ ใส่ถุงขายแบบนี้เลยครับ เป็นเป็นเลย นี่ตั๊กแตนนะครับ
บาทจ้ะ
หมากผีพวนก็มี
เอาเท่าไหร่
อันนี้หมากผีพวนครับ
เอาไปฝาก
นี่ที่เด็ดครับ
ก็เอาติล่ะ
หนังแห้ง
ห้าสิบบาท
ขายจั่งใดแม่
นี่เป็นหนังควายนะครับ
มันละสิบบาท
ยังแซ่บ
มัดละสิบบาท
หนังแห้งครับ
เอาจัก ห้ามัดก็ได้ครับ
ไม่มีอะไรปะ มีอะไร
เอ้า
อันนั้นถุงจักบาท
อีปูครับ อีปู อีปูหลายคัก นี่นะครับ อีปูสดสดเลยนะครับ ยังเป็นเป็นอยู่
กูก็ออกเจ็ดโมงสี่สิบสอง
เงาทอด
ลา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 
เอาเชอรี่ ใหญ่ เอาไส้โรยค่ะ ใส่ไป
สุดท้ายมาได้ส้มปลาครับ เต็มมือเลยครับตอนนี้ โอเคครับผม อ่า เขาเอิ้นตลาด ตลาดปลาอาจสามารถนะครับ แล่นเส้นอาจสามารถพนมไพรนะครับ
สักสอง
โอเคครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ
ส้มปลา
วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ส้มปลาหน่อย
ปลาตัวน้อย
ไปให้ยาย